ทีมงานสายปีนสวัสดีค่ะ มื้อนี้มาลงแหอีกแล้วเด้อค่ะ มื้อนี้มาโจมปลาค่ะ รอติดตามค่ะ ได้ค่ะ
โยกก่อนดิ
โอ้ เปียว
ได้แล้วว่าจะไหม สองกลุ่มบ่สามกลุ่ม มันถามพวกไว้ แล้ว
โอ้ย ไก่ ไปเอาไก่อยู่โรงไก่แล้วมาหมักแล้วก็ขึ้นรถมาเลย โอ้ เพิ่นหมานแล้วบ่ค่ะ
นี่เสือสองวัดพอดีว่ะพี่ 5 เมตรหมด
หมานแล้ว หมานแล้ว
โอ้ย 4 เมตรบ่ต้องเอาลง
ไม่ จะสองคนเนาะ
โดดแล้วตัวนึง เกียร์โดด
โอ้ นี่คือการเอาผักตบออกก่อนเด้อค่ะ
ปลาไม่ใช่ตัวน้อย
ผมต้องถอยทับกลับเลย
ผ้าอันนี้เพิ่นนี่ก็พาลูกไปหาหมอเด้อนี่เด้อ เสื้อแดงนี่ ปลาไม่มีเกล็ดนะคะ ปลาไม่มีเกล็ด
แล้วขั้นบ่หมาดอก
เออ
ถ่ายยูทูบแล้วนี่
ขอไปเบิ่งเลยเด้อค่ะ โอ้ บ่ขามันดอก เอาไว้หั่นแหละ
เขียนลูกมัน
ว่าเทียมเราเขียนดิ
พุ่นด่ะ เสี้ยนไหมแล้วค่ะ นี่เสี้ยนไหม เสี้ยนหนาทีมงานเก่านาหอม อันนั้น โอ้ อีดก อีดกกำลังคน ทีมงานแม่บ้าน
ปล่อยถิ่มรถไปไง ปล่อยกลับไป
ได้หลายตัวอยู่ เกียด เกียด จับได้หมดมือเครื่องสอบเลยนี่ เอากบสามตัวเลยนี่
เอารถไปไง เดี๋ยวมันสิสูบคือเก่า มันไม่น้ำหรอก
หมดบ้านเขา
ใช่ว่าตัวใหญ่ๆ เป็นแนวไหนมาเบิ่งดู
นี่แหละครับ ตัวใหญ่
โอ้
นี่ใหญ่กว่าหมู่
โอ้ยโลอยู่เลยเนาะ
เจ็บโลอยู่
เอาคนก้อนนี่ไป
โอ้ออกแล้วเอาไหม
โดดแม่นเลย
นี่คือการสอนผักปอดนะคะสอนผักปอด
บ่ขอบเอาถึงนี่ไหม
ผักปอดหลาย
ที่ดึงโปกไปเลยเด้
โอ้เอาโป๊กก็ยังส่วนเดี๋ยวนี้เอาโป๊กก็ส่วน
โปกแล้ว
เอ้าผู้อยู่ตั้งแต่มาเป็นกองหนุนเลย
ช่วงช่วงไว้
บ่สันทัด
โอ้โหเอาแพ้มาพี่เฮา ว่าเดี๋ยวสองวันเลยเนาะอนุ
พญามีดไปไหนล่ะพญา
ไปเจ้าผมรู้นี่เพิ่งไปถ่าย
เห็นอะไรเลยนั่น
ไปสูบยา ความไม่สูบคนนี้ไม่สูบเลย
ปกค่ะวิธีปก
โอ้ยมึงจะดึงแห้งคักเลยไหมล่ะเกี่ยวกูเล่น
ดึง
คนเอาไปห้อนเอาไปห้อนผู้เสียเหลืองไปฝุ่นไปฝุ่น เหยียบไปอยู่บ่ทั้งฝุ่น
เดี๋ยวเหยียบไปเสื้อ
<laughs> หนักแล้ว
จับส่วนมันคือออกให้เนี่ย
ทำเหยียบทำเหยียบ
ไม่เหยียบไม่เหยียบ
ผู้คนหมานเรื่องวัน
เจ้าที่พูดที่เพื่อน
มาทำนะคะ
ที่แปดที่แปด
โอ้
เซียนโนเซียนทำเซียนไหม
โอ้พูดหกตัวนี้ เอาสองบ้านเลย
ก็แต่ก็ลงไปน้ำเนี่ย
กูเคยตีนไว้
คนไม่ได้วะตูนคนนะ
ทุบมึงชนะทางเลย
ธนาสาร
บ่สิลงมาอย่าง
เอาที่ถนัดอะไร คิดว่าเฮ็ด
เอาตัวนี้นั่งสม
เป็นผู้กองเสริมเจ้าลงมาเฮ้ย เขาจะเป็นกองเสริมไหมวะ
ย่างเหลือหลายอยู่
จะไม่ไง
เอาขึ้นมา
เอาไปตากแห้งไว้
เอาทั้งนั้นเอาว่านไงเอาว่านไงตา
ดึงมาอีกดึงมาอีกลงลงดึงมาอีกนะดึงมาอีกนะพอมาจับส่วนที่ไรผมนี่เดี๋ยวไปซ่อนเถอะ
เอ้าก็ลงมามันนั่งอย่างนี้ล่ะ
โอ้ยกลางสิบอกมัน มันของกระดูกลั่น
ไปลงเดี๋ยวลง
ลงมาลงมาลงมา
แล้ว
กลับมาช่วยกันนี่
อันนี้มีสองวิธีและวิธีนี้คือการส่วนขึ้นไปนะคะเสี้ยนโนเสี้ยนคือการส่วนแล้วก็ตุ่มแล้วก็ดึง ฟังทางนี้ปก
โอ้
ปกแล้วก็ส่วนล่างแล้วก็ลาก
พ่อใหญ่รัดดาลำน้ำน่ะ
เฮ็ดได้สองวิธีนะคะ
เอาดิ เพิ่นเดียวขึ้นแกนั่นแหละ ตัวนั้นเอาขึ้นแกนั่นตัวเดียวขึ้นนี่
เอ๊ะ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  ปูปู ปูนั่นปู
ปอดเอาแม่เห็น นั่นแหละมันอยู่เลยล่ะ
โอ้มันต้องฮี่มาละมันต้องฮี่
คำฮี
อ๋อคำฮี่ ย้อนใส่คำฮี่นั่นน่ะมาสุดท้ายหมู่เนี่ย
น้ำบ่ได้ฟังเล่นน้ำ
<laughs> ว่าละตัว <laughs>
เอาได้ปลาแล้วผมยังของเขาวันแรก
เพิ่นว่าเพิ่นบ่ลงน้ำ
อะไรลงมา
<laughs>
สิลงหรือบ่ลง เรียนก็น่าคนนี่
โอ้ยเบิ่งเบิ่งมันสิออกแล้วคุณเบิ่งเอ้ยตุกสิทายเนี่ยคุณ
ส่วนลงน้ำ
อิหยัง
ปลา
เออ เดี๋ยวค่อยนี่
ก็แก้มันสิ
เซียนหนูกับครั้งแรกคือกันเด้อค่ะ แบบนี้
เรียนรู้เรียนแรกบ่
พวกเราคือบ่มาถึงน้ำ
เทื่อแรกหลายเทื่อล่ะ
โจมมันกระโจก
โจมเกษตรเทื่อโจมมักตอบเทื่อแรก
ไปจุกไปใช้เขาก็อารมณ์แกงใส่
ฮะ ยังไงแล้วเราอยู่ทั้งโขกก็ถือพักตบก็ พ่อใหญ่คำฮี
ไปทางหลังสิมาให้ดิ
โอ้ยจอดไว้จะเล่นย้อนไล่ไหลจอด ขี่ ดาบ ขี่ หาทีมงานอยู่
เอาแม่เอาแม่โอ้
มาแล้ว
ได้บ่ได้บ่ คุบซอยแม่หนู
นี่
นี่ หักข้อขึ้นเลย
โอ้ยมือเยี่ยมมาสั่นเพิ่นบอกหัวเพิ่นโอ้ย เหลา
กำลังใจขอบสา
มึงรู้ว่าเอียงมัน ออกไปนอกพวกวัด
ว่ามันกบเลยนี่เฮ็ดเป็นวัด
ดูนู่น
มันบอก
แต่ส่วนนี่ก็ได้หลายแล้วนั่นแปลว่าปลาหลายเด่น
หาอะไรเดี๋ยวมันเปิดลูกน้องเงินหลายพันอยู่นี่น้อง
กูท้ามากิน
ย่านจ้าโอ้ยกูอยากอันนั้นนี่ กูอยากอันนี้นี่แหละ ที่แข่งที่นั่น
กินเสือเรากินเสือ
ช่วยบ่อยเนี่ย โอ้ยเห็นตัวใช่ไหม
อีก
เดี๋ยว หยุดว่าอย่าไปจับ
โอ้ก็ใส่เป็นมาเราบ่ได้
กบเลยนี่ไม่หอมเอาไว้ดิ
โอ้
ตัวนึง
โอ้ sorry sorry
อันนี้โล
โอ้
ของเนี่ย
ของแท้
เยี่ยมลูกกันครับเนาะ นี่กับปลากันนี่
ตกใจเบิดว่าเป็นงูหา
อย่าอย่าอย่าปล่อย
นี่ดิปลาไหลตัวนึง
ค่าเหี่ย
มันอยู่พักปอดตัวนี้
ปลาหน่อยบ่ค่าเหี่ยเลย
นี่คือการ ส่วนผักปอด
หนาวดิ เอาบ่เอาบ่นี่
บ่กินค่ะนี่กับปลานี่กับปลาให้กันนี่
แบบนั้นเขาเอาหน่อยนะ
โอ้นั่นดิปลากระตัวงามอยู่เตี้ยนั่นโอ้พอดีแกง
ถุงแยงเขามา
พอดีปน
ตัวพญาไหมคุบตัวนี้
ซาซาเนาะซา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 
10เที่ยวได้10โลเด้อ
โอ้ปลาเค็งแม่ใหญ่ค่ะ
เนี่ยได้ต้องพกของเฮาเลย
เฮ้ย
วันใจละได้เกินนะ
แมงดาแมงดา
เย็นหน่อยเย็นหน่อยเดี๋ยวไว้ได้เย็นหน่อย
ดาพญานาคไต้ออก
รอบแรกนะคะโอ้ยติดข้อสับค่ะ รอบแรกก็ที่ว่ามัน
ปลาคนน้อยต้องเอาปลาคนใหญ่เอาไว้ลูกเด้อ
ไปสุดอันบุรีรัมย์ละ
ทางนี้บ่ทันได้แล้วทางนี้รอบสองแล้วเด้อค่ะ
เล็กตัวว่าหันน่ะ เอาขึ้นสูงๆนี่ได้อปอดเด้อ พี่นามันยังไม่ได้สอนอีก ประกาศประกาศ
หอยบานสร้างมา
ผู้ใหญ่บ้านสั่งมา เอาอย่าโยนนะอย่าโยนมาใส่ข่อยไม่เปียก จ้า พี่
ฟังทางนี้ทีมงานปูนาคนะคะ
มาพี่
แล้วก็ฟังทางผุนเขาเจ้าก็
ย่างว่า
ฟังทางนี้หลาย ของหวานมันเอาของหวานมาส่งกัน ปูทำเรามาเที่ยวแล้วได้ป่าเจ้าวังหัน ปูทำเรามาเที่ยวแล้ววังหัน
หลานมานั่งผู้เดียวอยู่เนาะ กูนั่งเสนอเนาะ กูนั่งหมดเลยเนาะนี่เนาะ
โอ้เก่งแม่นี่แม่
เข็งเข็ง ดึงโคกไปดึงโคกไป ผลไปเทข้างนอกคนเลยผล
ขึ้นไปใส่ตุ้มนี่
มามา มาเลยดิ
เอาปลาดุกปักตีน
ผลออกไปนอกเอา เพียงเอาไปเอา
อันนี้ละ
หอมไหมไม่หอม
โอ้นี่นี่นี่เห็นหลังมัน
โอ้ปลาไหลปลาไหล
โอ้
โอ้โห
สองสองไหลสามไหลเลย
โลหัน โลหันนะ
เออ
แค่หน่อย สามารถเอา
เดี๋ยวแป๊บนึง
เอาอุ้มอุ้มอุ้มเออเอาอุ้มให้ลูก โอ้ย
เขา
อุ้มปลาถ่ายรูปเป็นสักวันเด้อ
ลูกเขา ลูกสาวเขาใหญ่เติมมาเลย
ตัวไหล โอ้ระวังตัวไหลออกไปเด้อ ที่ก็มาที่แค่ต้ม
กระเดิดเก่าวันนี้
ตัวไหลตัวนี้หน่อยเดียว
นั่นปลาคอนั่นเอานี่ปลาคอใหญ่
มีสักตัว
เจ๊งตัวนี้โคตรไปดิ
โอ้แม่ขึ้นแบบใหญ่ค่ะ
ถุงเย็นครับว่า
นี่เอียนตัวหน่อย
เอียนมีแต่เอียน
คุณได้ก็จะเอานะ
ๆเราไปเบิ่งทางพุ่นกัน
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยปลาดุกไม่เลย
เอาหนึ่งหนึ่งสองหนึ่ง
พูดอะไรอย่างนี้
มันน้องแว้งค่ะมันน้องแว้ง
ปลาวะนี่
ว่าน้ำปูนาคอะค่ะ
อันนี้ลูกไผ่ข่อยต้นนี่
โอ้ยจังหน่อยก็มีตัวเดียว
ได้ละตัวใหญ่ไปใส่ละ
อยู่ที่นี่แหละอยู่พูนอยู่ทางหุ่น
ผู้ใดเอาเกียร์หรอผู้ใดเอาเกียร์หรอ
บ่อีหลีเลย
อันอีหลานไปใส่หรอคือบ่มาเกียร์
เอาเกียดเกียด
เออพุ่นน่ะใส่เราเกียร์มาเหนียว
เกียดพร้อม
เมาเขียด
เกียดบ่บ่บ่ถิ่มเด้
โอ้ยหลายดิปล่อยลงไป เดี๋ยวจะเอาก็ได้บ่
เราสิเอาอยู่
เอาเออมาเอา
จ้าพวก
ไหลข้าวมันอยู่เนาะ
ตาโพดเว้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอามันบ่ได้บัด
เราถิ่มแล้ว
เอาเย็นนี่เจ้ามาเย็นนี่เย็นนี่
แหพร้อม
บ่เดี๋ยวเกียดอยู่ปลาดุก
โอ้ แกปลาดุกเอา
บ่อย่าเหยียบมือกู
บ่ตัวใหญ่เติบอยู่ดอก บัว ตัวใหญ่อยู่นั่นแหละอยู่หั่นแหละ นั่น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 ใหญ่กว่านี้ ใหญ่กว่านี้
โอ้บักใหญ่แล้วบ่นี่ฮะ เอ้า
นั่นเห็นว่า
เก็บแมงตาตาพญาปานไปฝากอีไอเนี่ย
ตัวนั้นมันใหญ่กว่านี้
เตะน่ะทิ้งปลากันนั่นหรอ
มันใหญ่กว่านี้
คนหาเขียดมัน
นั่นปลาไหล
มันไหลหลายขนาดนั้น
บ่เห็นบ่เห็นมีเขียด
จับตัว
โอ้ยเอาใส่บ่ถึง
โอ้
มีตัวเดียวนะ
โลแล้วนี่
บ่จับตึงๆอยู่
นี่เนาะอันไหนเนาะ
งูก็โยนไปเบิ่งคนแน่
โอ้ตัวใหญ่คือกัน
มึงแยงอีหยัง
อ้าปลาไหล
อันบ้านยางเปรี้ยวอันนี้
ละท้ายว่าผู้ยืนเบิ่งนี่เลย
ค่ะดาราจังได้เบิ่งว่าผู้ใดเฮ็ดบ่เฮ็ดงานค่ะ
โอ้ยอันนี้ก็ยืนเบิ่งตอนเวทกับแม่นแล้ว ดึงจะน้องไง ปลาไหลน่ะ
ทีมงานเพิ่นตึกแหหมานตัวนี้
มันกำลังถ่ายรูปอยู่มันสิว่ากูเวทเรียก
กันเถอะ
ถ่ายตอนกันเมื่อยมาดิ เจ้าลงบ่วงนี่มันยังไงนี่เอาแม่นี่ตัวละนั่นนั่นโอ้ยมันกบมันกบเห็นอยู่
โอ้หลายอีหลีกบ
เอาแม่
กบมันใส่น้ำ
ถุงยางมาพอง เอาถุงยางมาใส่นั่น
เออว่าเห็นว่าเป็นบ่วงมันเจ็บยากมันกวาง
ถุงยางคือเขียด
เอาลงมาหาแม่
เดี๋ยว
อยากกินเสียบักคิดก็บ่ใส่โลกหน่อยหน่อยมันตีนเนาะ
เด้อลูกขา
เอาปลาคอมาปลาคอ
นี่ปลาดุก
อ๋อเพิ่นแยกเออบ้านนี้เพิ่นเฮ็ดดีเนาะ ทางนั้นละเทใส่กระสอบจวกโลดจะไม่
นี่
เอาแม่นั่นน่ะเอากันนะ
ปลาคอปลาคอปลาดุกปลาดุก เขียดเขียด
เอาแกสี
มวน
ควรบ่ควรบ่
เอางูเนี่ยอยู่ใส่ยันนี่
นี่
อยู่ห่ม อยู่ห่มซื่อๆดอก
แต่ละผู้ปลาคอ
ส่วนทีมงานเฮาก็อยู่ทางพุ่นเนาะค่ะ อยู่คนละฝั่ง
โอ้ยกูไปเห็นมันก็คือกันก็โดนแค่แงงกัน
เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งทีมงานเฮาต่อนะคะ
ปาดงูเหลือมตัวงี้นึงมานี่
เกดสูกเราลงน้ำแน่น่านี่เราก็เสียงดังแหละ
วันนี้ใครกูงูสิงอยู่วันตัวใหญ่บ่ได้คู่กันอยู่นั่น
จับคอเลยจับคอเลยจับคอไว้จับคอไว้
ฟังทางนั้นพ่อใหญ่คำฮี ทำเกียรติ
โอ้
แมงดาแมงดาเอาไปตำแจ่ว
นั่น
บ่รู้แล้ว ใส่แยงเหรอ
เออมันอยู่ในถุงยางไอ้เอาคนขึ้น
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆดึงมาเจ็ดงูเหลือมสิหลุด
นี่ต่อใหม่ที่ขาดด้วยแค่
เอา
เก็บว่าบ่
จับเอาเลยนะ
หน่อย
ทอดนิ้วก้อยนี่เขียด
เบิ่งปลาเขาอยู่ เอาเห็นผมเป็นน้องกับมึงนั่น
จับ
เขียนนะจับ
โอ้ย
เขียด
ปั้นไปแน่หรอ
ไอ้โน่โยนเลย
มันไอ้ไปด้ามมันตอนนี้หอดแค่ลง
ไปตัว
ค่อยไปแน่แล้วรถน่ะนั่นๆ ปลาคอโน่โน่จับใส่
ได้ 2 โล 2 ครับ เลี้ยงอีก 3 ปี
ตัวเดียวกัน
สองนี่ สอง นั่นอีกสามหมดแล้ว โอ้ย อาซี
สองมือเลย สองมือเลย
สอง
สองมือเลย
สีเหนือที่ นี่ตัวหนึ่ง
เก็บเขียดมา
แค่นี้นี่
ของแท้คือกัน อีก 3 ปีพุ่นละใหญ่ ห่วย
เฮ้ย เขาก็มาโจมเอาปลาก็เขามีปลา
ห่วย
ที่ไม่สิ้นมั่วเขาว่า
ยัง
ยังก็ตัวนี้
โอ้ หวานอยู่ค่ะ หวานอยู่
บ่หวานไปแห้งแล้ว ยังเขาคือมันคือเป็นจังซี่
ดึงตัวโตเลยเห็นเป็นบ่ดี
ยังหนูตัวนี้
สามตัวอยู่ห้อง
สามสี่ตัว เอาปล่อย ปล่อย ปลาใหญ่ปล่อย เอาแต่ปลาไหล
เอาใส่
ตัวใหญ่ปล่อย เชียงกัน
ตาตา
ไปเก็บบัตร
ทำยังไงใส่
โอ้ เขียด
เอาแต่ปลาไหล
เตรียมวะ
อย่าอมเด้อ เขียดวะ ไม่อมไปก็ได้
ตีบ่แม่น ตีใส่กระตุ้ย เอาแล้วตี เอาอยู่บ่เยินเฮานี่ไหม เอาใส่น้ำกันนี่ นี่ก็
เอาตัวนี้แม่แห้งว่าเอามาเนี่ยมาท่าน
เก่งอ่ะ
เอาไอ้นั่นเก็บไป
นี่ไปฝากเขาจะเขื่องแน่นี่
อี
ห่วยห่วย
ปลาไหลเกล็ด
ใช่จริงบ่ ลอก ลอกหนังออกดีๆ ผัดเผ็ดลองมึงเนี่ยลงกันตัวนี้
มันมีตัวหนึ่งอยู่ในปลาไหลวะ นี่เห็นแต่หัวนี่ ปลาไหล
เฮ้ย
ไปแล้วให้ไอ้นั่น
อีหลีอยู่ข้างโจนนี่นะ เห็นบ่เนี่ย
เอาอยู่เงียบออกอยู่บ่
เอาออกเนี่ย เอาบ่ออกดอก ไปแล้ว
บ่เอา อย่ามาไก่หอย
โอ้ย เอาแน่
บ่
ลูกมักแน่น่ะ
บ่
ลูกเอาอยู่บ่ลูก เอาไปใส่ละ โอ้ย อยู่บ่ได้ปะกระเดินหัวท่านี่
ไปไกล
ตัวนี้ตัวตึกอยู่
นี่ตัวใหญ่ล้อมว่าจริงเป็นเอารวด
ถ้าพ่อกินก็เซาเด้อเฮา บ่สิพ่อกินเนาะ
ห่วย
เอาแค่หลายหลาย
จะไปกวนอยู่หัวคำฮีกับพ่อใหญ่คำนี้ตัว
เอา ตัวสองหรือตัวสาม จับตัวเดียวกันบ่เด้
ตัวเดียวนั่นล่ะ
โอ้ย โฆษณา โฆษณาเนาะ
ใส่แล้วพ่อใหญ่โก เรื่องหมอมา
โอ้ย ซ้ำนี่ล่ะ ไทยคำฮีเนี่ยซ้ำนี่ล่ะ
โอ้ย
เด้ ช่องเจ้าชื่อว่าจังได๋ ช่องเจ้าน่ะ
นกเขาใหญ่สายปีนค่ะ
นกไทยเกียร์
เน้นปลาลุก เน้นปลาลุก เพราะว่าปลาลุกมันเป็นปลาลุกมัน อันนี้ซ่อนปลาดุก
เอาลงหน่อย
เท่เอาปลาดุก มันมีปลาดุกบ่เดี๋ยวนี้
ปลาดุกคือน้องเลยนะ
เขาก็คู่ว่าซั่น
บ่ทันได้ปลาดุกเด้นั่น
ปลาดุกอยู่ไหนพุ่น ปลารอดเดี๋ยวเอา รอดแต่ไข่ออก ตัวปลาดุก เออ จับเอาจ้ะ
นี่ตัวนี้
อันนี้แบ่งปลาแล้วเด้อค่ะ เพราะว่าเฮาบ่ได้อยู่
เนาะ อันนี้เนาะ
ได้หลายค่ะ
หาข่อยมันพามาเปลี่ยนแผนข่อยนั่นแหละ ว่าจะไปพุ่นนำหมู่เจ้า
ปลาดุกพุ่นนั่น ผู้มักปลาดุกหว่า
ไว้ไหนทำเนี่ย พอแล้วมั้งครับ
เอาอีกก็ได้ รอดที่โยมอยู่ปลาดุกมันนี่
แต่ว่าปลาตายบ่ให้
เออ ตายยังปลาตาย
นี่ดิ
โอ้ มันตาย
เอาไปเฮ็ดหยัง
โอ้ย อีฟอน
โอ้ เดี๋ยวว่าเห็น
ฟอนยัง
เออ เออ อร่อย
เอา เอาเลย
ขอบคุณค่ะ เอารถ
เอาน้ำใส่แล้วก็ใส่ถัง
ปลา คือยังปลาจังซี่บ่มันหยังนี่ เดี๋ยวไปมีฟอนเลย
ไปฟอนเพิ่น เอาอยู่บ่ยัน
บ่ บ่ บ่
แหเฮาอยู่ไสตุก
แหอยู่พุ่นน้องโล
เดี๋ยว เดี๋ยว เอาตักน้ำมาใส่นี่นี่ก่อนนี่
โคไปตักน้ำมาใส่
โอ้ เขาย่านปลามันตาย
มันก็เฮาไปอันนี้พุ่นตัว
มันก็ไปตึกสิ ขนาดบ้านเนี่ยนี่กินข้าวแล้วมันลงอยู่ก็จะได้ละอยู่นี่ มันต้อมเข้าไปเรื่อยเนาะ เดี๋ยว เดี๋ยว
โอ้ แล้วปลาไปกี่
อยากอยู่กี่ปลาพี่แล้ว ดังไฟละ
เมื่อกี้ตัวใหญ่ๆ มันบ่แซ่บเนาะตัวใหญ่เนาะ
มันนานสุก คือมื้อนั้นโอ้ ตอนนั้นก็นานสุกเลยเด้นั่น
ไปอยู่ในนู่น ใหญ่ จมอยู่ เอาขึ้นนานแล้วเสียเดี๋ยวนี้ กี่เย็นอยู่บ่
ขานี่มันไปปลา
เอาน่ะ
ปลาเนี่ยปลา
เอาเทไป เอา
หักคอ หักคอ
อิ่มบ่ อิ่มบ่ มันถึงแลนลงหมดเลย
เอาไปกี่ กี่ครับเถอะบ่
พอละ เอาที่น้ำก็จะเอาคู่ มันอิ่มกลันเลย
เอาให้มันอิ่ม อิ่มก่อน <laughs> เพิ่มพลัง
จงไว้ขอยังไงเด้อ
น้ำ ในน้ำมันจังบ่ตาย เออ
เอา เอาแล้ว ขอบคุณค่ะ จะจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
มื้ออื่นมาใหม่
มื้ออื่นมาใหม่ว่าซั่นเพิ่นว่า มื้ออื่นค่อยติดตามต่อนะคะ กลับแล้วไปขายของ ปะ เอาเขียดเมือ เขียดนะหอม <laughs> เราหายแล้วนั่นน่ะนะ <laughs> เราหอมกลับแล้วค่ะ โอ้ย บ่ได้ เขียดกับพ่อเขียด บ่ได้
ปลาไหล
ปลาไหลกับพ่อปลาไหล บ่ได้
กบ
เขียดทั้งกบ
เขียด
ค่ะ กลับแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ โอ้ เสียดายอยู่ค่ะ แต่บ่ทันได้เคิ่งทางอยู่ เบิดมื้อก็สิแล้วบ่บุนี่
เอาไปเนี่ยมาเอาไป
<laughs> เพิ่นคือฮ้องว่าแข้งหนึ่งหวา ฮ้องใส่กันคักเว้ย
นี่ คนน้อยเนาะ
โอ้ เอียนเพิ่นก็หลาย โอ้ ถือว่าหมานนะคะ ใส่ตัวใหญ่ อู้ ใหญ่อีหลี ทีมงานเฮาบ่ได้ใหญ่ปาน มา เพิ่นมาทีหลังมันก็ได้ใหญ่ถือว่า
คนมันมักของใหญ่ตัว ไปเจ้าที่ทางตัวให้
มัน อันนี้นี่มันบ่แดด มันบ่เห็นค่ะ เออ เอา เจ้าก็จับมันขึ้นมาเนี่ย
เดี๋ยวสิจับให้เบิ่งคั่นน่ะ เดี๋ยวสิจับโชว์
พี่มาพี่เด้อ มาเดินพี่เด้อ เจ้าโชว์ มันสิตกไปคือกัน เจ้าหายแล้วเนี่ย หมู่แล้วสิลุ่มบาด เออ เดี๋ยว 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 นั่น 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 ว่าละตัว เออ ใหญ่อีหลีเด้อ ใหญ่กว่าแขนเราไป เอา เบิ่งแขนเอา เทียบกันกับแขน
โอ้
โอ้ น่ะ
เกือบโลเลยเนาะ ศอกหนึ่ง
ห้อย ห้อยโลอยู่
โลอยู่ดอก
กิโลอยู่
โลอยู่ เจ็ดแห่งเบิด
เว้ย เมื่อนั้นคนใหญ่กว่านี้บ่ ถึงอยู่สา เว้ย
เหยียบเหยียบทาง
ไปแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ กลับแล้ว กลับแล้ว
ไปขายทางไหนมื้อนี้
ไปกุชุ่มค่ะ
ไปยัง
ไปไกลครับ ไกล
อันนี้มื้อที่สองเด้อค่ะ มื้อที่สองกับน้องกับขาวสะอาดแล้วตอนนี้
โอ้ เยี่ยมตัวนี้ ไปเบิ่งคนดู
เอา โอ้ พูนๆ ปลาไหลอีหลีสิออก
เอามา
หลายคือเก่า หลายคือเก่า พุ่นกบเพิ่น
ว่าหลาย ว่านี่น้อย
ไหน
ใส่เหี่ยวเขียวคือว่าอย่างนั้น
ตัวใหญ่
โอ้ ตัวใหญ่ อะไร โอ้ มีแต่ปลาหลายตัวอยู่
เอาลงใส่กับตั้งเดี๋ยวเขาทายก่อน
จ้า เอาเลย เอาเลย
จับไปพอที่ล่ะ ไปเทออกให้ไทย
บ่ บ่
ก็สิสร้างครับที่ว่าก็สิสร้างไทย รับจับ
เอาออกแล้วบ่จับให้ได้สิ
เออ อิหยังวะ
ปลาเข็งกับแม่บางไงค่ะ
มันบ่มีดอกเขียด เอานั่นเด็ตัวหนึงไงเอามาเนี่ยอยู่
โอ้ นี่อยู่ด้วยนี่อย่าว่านี่นี่
เสียเวทหลวด
ปุ่นตัวหนึ่ง
เอานี่เด็ตัวหนึง
นี่ตัวหนึ่ง
หมาน ถือว่าหมานค่ะ
ถ้าหลุดเบ็ดบักแม่นี่ห้วย ใหญ่คัก
เอ้ ของแท้
เดียวอยู่อัน เดียวอยู่บังลัน เข้าบังลันแหม
นี่ปลาไหลเลยนี่
นี่หลุดไปแล้ว
โอ้ยกินบ่ได้ปะ กินบ่ทันก็เลี้ยงหมูใหญ่แหละ
พี่โอโอ
ต้องมาบังกบ
ใหญ่
ว่ามันกบ
แม่พันธุ์เลยเหรอค่ะนี่
เอามาดิ จับ จับขามันเลยไง
อ่ะ
จับแอวสั้น ไงจับขามัน
ก็ฝ่ามือเจ้าเฮงสิ
จับขามันสอง
เอาไปมือใส่
ปื ดมาธรรมดาเลยค่ะ
แอะมา
แน่นอนแน่นอนหมานกบมื้อนี้หมานกบ
ต้นหมูกับแก้ว วาดให้แม่ตอง
อยู่หันบ่ได้บ่คือมาหาเอาอยู่ที่
บ่มีกุ้งมันบ่ กุ้งบ่มีเลยเนาะ
บ่มีกุ้งแล้วแบบนี้ พอสอนย่ำใดก็บ่เห็น
อยากอยู่ฟังนั่นเหรอ
วันนี้ก็จะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณ FC ขอบคุณทุกคนที่ติดตามถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ